สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ที่สุวรรณภูมิกำลังจะไปหลีเป๊ะค่ะ มากินข้าวมื้อแรกกันนะคะทุกคน นี่ข้าวหมกไก่ระหว่างรอขึ้นเรือ กินกันค่ะ ข้าวมันร้อน หืมอืมข้าวแข็งหน่อยๆแต่มันก็อร่อยอยู่นะ แต่ข้าวมันไม่ร้อนอ่ะ ซุปเนื้อน่ากินว่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะจะอยู่ที่เกาะตะลุเตาค่ะ คือว่าเมื่อกี้นั่งเรือจากท่าเรือที่จะไปหลีเป๊ะแต่ว่าเหมือนเขาแวะสองเกาะก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปถึงหลีเป๊ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ถึงหลีเป๊ะแล้วค่ะกำลังจะเข้าที่พักค่ะไปค่ะ ยังไงมาลายาเนี่ย สอนเราจะมาไหม
มาแล้วมาแล้วได้ไงไฟทำ
น้ำมาปะ
กูไม่เห็นน้ำอยู่ข้างหลังอะ
ใช่
มาแล้วใช่น้ำมา
น้ำมาใช่ไหม เออ
น้ำมา
เดี๋ยวเหมือนในรีวิวอะ
คือฉันไปอ่านในพันทิปมาเว้ยเขาบอกว่า
น้ำหาย
น้ำมันหาย
ฝากฟอนต์นะป้านั้นอะ
เออ
นี่นะคะทุกคนถึงห้องพักแล้ว จะเป็นห้อง Family สี่คน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่ที่ห้องพักแล้วนะคะ จะบอกว่ากระเป๋าอันนี้ดีมากแนะนำเลย นี่อันนี้คือมันจุของได้เยอะมากๆ อันนี้นะคะจูนสั่งมาจากใน IG นะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะว่าเก็บอะไรไว้ในนี้บ้าง อย่างแรกก็คือนี่หมอนรองคอยัดเข้ามาในกระเป๋านะคะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้เป็นผ้าคลุมนะ อันนี้เป็นกระเป๋า ถุงดำๆเป็ดๆ อันนี้เป็นกระเป๋าใส่พวกแบบจะเป็นเลนส์จะเป็น power bank ปลั๊กสายชาร์จอะไรอย่างเงี้ยจะเก็บไว้ในถุงอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าใส่พวกแบบว่าของจุกจิกแบบกระเป๋าใส่เหรียญกุญแจลูกอมอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไว้ในนี้ อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ ถุงเล็กๆอันนี้นะคะ คือจูนจะใส่เป็นพวกลิปยาดมแล้วก็กระจกอะไรอย่างเงี้ย คือก็จะเก็บเอาไว้ในนี้ให้แบบหยิบง่ายๆ นี่ ก็จะมีเป็นกระเป๋าใส่การ์ดอันนี้ของซาริโอ แล้วก็จะมีแบบพระอยู่ในนี้ด้วยเป็นเครื่องราง เก็บเครื่องรางไว้ในนี้กับบัตรต่างๆ แล้วก็มีทิชชู่ค่ะ แล้วก็จะมีขวดน้ำ นี่ แล้วในกระเป๋านะคะ ก็จะมีแบบเป็นช่องเล็กๆแบบเนี้ย เอาไว้ให้แบบใส่ของได้นะคะ อันนี้จูก็จะใส่เป็น ยางมัดผมแว่นตา แล้วก็ จะมีโทรศัพท์ก็จะเอาใส่ไว้ในช่องนี้ด้วย หมดแล้วค่ะ คือแบบจุของได้เยอะมาก แนะนำเหมือนร้านเนี้ยเขาจะมีแบบหลายสีด้วยนะ มีสีแบบว่าสีชาเย็น สีชมพู สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่แพงด้วย ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจูนนะคะจะไปกินข้าวที่ Walking Street นะ ตอนนี้ก็รอเวลาเพราะตอนนี้แดดร้อนมาก ก็ประมาณสักแบบ ห้าหกโมงอะไรเงี้ย ก็จะไปเดิน Walking Street กันค่ะ งั้นก็ขอตัวไปพักก่อน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ Walking Street ค่ะ อยากกินอะไรเย็นๆอ่ะเนาะ
ไปดูข้างหน้าไหมอะ จริงๆขนมอะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะจูนกำลังเดินมากำลังจะมากินข้าวที่ Walking Street นะคะ คือแบบว่า โอ๊ยแดดใกล้ที่พักมาก เดินมาแบบไม่ถึงสองนาทีถึงแล้วอะใกล้มากๆ อีกครึ่งชั่วโมง อ่ะเปิดหกโมงแต่เรามาห้าโมง
เลือกตัวนั่งได้ตามใจชอบเลยฮะน้ำจิ้มแซ่บมากครับที่นี่เกาะกระทาของย่างที่สุดเลยครับผม
นี่ค่ะ
ฮัลโหล welcome แซ่บจริงๆนะฮะ หมึกย่างสักตัวไหมฮะ
กุ้งนี่โลขายยังไงอะคะ
อันนี้โลละพันสองครับพี่
อ๋อ แต่ก็หยิบ
ขีดละขีดขีดละร้อยยี่สิบอันนี้โลละพันครับขีดละร้อยครับผมอันนี้โลละแปดร้อยครับผม
เอาครึ่งโลค่ะ
ครึ่งโลนะฮะ เอาไหมครับ
โอ้ยหมดแล้ววะนะไม่แล้ว
หมด
หมดแล้ว
ปลาหมึกย่างสักตัวไหมฮะ
ปลาหมึกยังไงอะคะ
โลละห้าร้อยตัวนึงก็มาร้อยกว่าบาทประมาณนั้นนะครับอย่างตัวนี้ก็ ร้อยยี่สิบ
พออะไรจะกินไหม
ร้อยหน่อย อ่ะ จริงไหน
ทุกคนตอนนี้นะคะ จูนมาอยู่ร้านรักเลค่ะ เห็นเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก มาลองดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า นี่นะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมึกย่างตามมา
นี่นะคะ กุ้งเรามาแล้วกับปลาหมึก
น้ำจิ้ม
นี่คนดูสิ โคตรมืดเลย ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะกินข้าวเสร็จแล้วนะคะกำลังจะมาหาโรตีกินกัน เพราะว่าเขาบอกว่าโรตีที่เนี่ยร้านไหนก็อร่อย มาลองกันว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่าไหมคะ คนไปนะคะจนกลับมาที่ห้องแล้วค่ะ มาเราจะมาชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่า อันนี้นะคะ ขนม ไม้เขาเรียกว่าขนมอะไรนะไม้
ถังแตก
ไม่ใช่ภาษาใต้อ่ะ
ปอดควาย
ปอดควาย นี่คือขนมปอดควายนะคะ
ไม่แต่ว่าต้องชิ้นใหญ่กว่านี้ไงปอดควายอ่ะเออ
เอาจริงเหรอ
ปอดควายอันเล็กบอก
เออ อันนี้ปอดลูกควาย
มันจะมีแบบชิ้นใหญ่กว่านี้ที่แบบขนาดเท่าจานอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกปอดควาย
สามสิบบาท ก็อร่อยดีนะ อืม
ที่เรา
อันนี้นะคะเป็นโรตี กินไปบ้างแล้ว เขาบอกว่าที่เนี่ยโรตีอร่อยทุกร้านเลย กินได้แบบซื้อซื้อได้ทุกร้านเลย อืม อร่อยอยู่นะ อันนี้นะคะเป็นกล้วยช็อก
จริงๆอ่ะหาก่อน ไม่มีอ่ะไม่ได้เอาสีดำมา
สี่คนเนี่ย
เออเหนือกลางใต้เนี่ย
สี่คนสี่ภาคพอดีเนี่ย กันปกติ ภาษา
อร่อย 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 โอเคค่ะ งั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจูนจะไปดำน้ำค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย ฮัลโหล morning ค่ะทุกคน เฮ้ย ดูหน้าเขาดิ <laughs> แดงไปปะ จริงเหรอ วันนี้แดดแรงเหรอ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะจูนกำลังจะไปกินข้าวเช้ากันค่ะแล้วก็จะไปถ่ายรูปกัน ไปค่ะ นี่นะคะอาหารเช้าของเรา ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะจูนก็จะมาลงดำน้ำแล้วคือว่าจริงๆแล้วอ่ะจูนเคยเรียนว่ายน้ำมาแต่ว่าว่ายไม่เป็นแล้วว่าไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าแล้วก็ไม่เคยดำน้ำตื้นเลยไปกันค่ะ
ลองอย่างนี้ให้
ใส่ยังไงอ่ะ
ตอนนี้ฉัน เอาไปข้างหลังเลยอะ
เขาบอกว่าเกาะนี้จะมีปะการังไฟนะคะทุกคนมองไม่เห็นนะอยู่ข้างล่างคือน้ำใสมาก ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ จูนดำน้ำกลับมาแล้วค่ะ คือจะบอกว่าสวยมาก แล้วก็เหนื่อยมากด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ คือว่าจะกลับไปเก็บของที่ห้องไปพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปหาอะไรกินกันค่ะ ไปค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ จูนกำลังจะออกไปกินข้าวที่ Walkie Street ค่ะ ก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ไปกันค่ะ
เจริญอาหารก่อน
ลาบอร่อยอ่ะ
เหรอ
อืม ลาบแซ่บอ่ะ
หัวก็อย่างนั้นหัว
ทุกคนมากินโรตีแล้วค่ะ ติดใจ
เอาโรตีคล้ายๆสิ่งนั้นเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะจูนกลับมาที่ห้องพักแล้วค่ะ ก็เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ พรุ่งนี้นะคะจูนจะนั่งเรือกลับไปที่เกาะ แล้วก็จะไปขึ้นเครื่องตอนประมาณห้าโมงเย็นค่ะ งั้นวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บาย Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะจูนก็จะกำลังจะไปกินอาหารเช้านะคะ ก็จะไปเช็คเอาท์จากโรงแรมค่ะ ไงก็จบคลิปหลีเป๊ะเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ ก็อยากจะมาฝากกดไลค์กับ Subscribe คลิปจูนด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปใหม่แล้วกันเนาะ บ๊ายบาย